ใครซ้าย
ซ้าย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 หน่อย
ซ้าย ซ้ายทางนี้ซ้ายใคร
ซ้ายซ้ายผมจะ
อ๋อซ้ายทางนี้
โอเคโอเคได้ได้ได้ยืนลงมาโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ลองทำท่าดู
อ่ะทำนะคือไม่เห็นข้างหลังนะ
ไม่เห็นไม่เห็นพี่
ซ้อมท่ากันก่อน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยก
เฮ้ย เจอจันทิมาไม่ต้องร้องเพลง ชั่วโมงนี้ไอ้แม่ยกอะไรพักก่อนเอาไอ้นี่เจ้าข้าเอ๋ยกำลังดัง
ท่านี้เป๊ะเลย
นี่
เราต้องสัมพันธ์มือกันนะ
เออ
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตา
ลักษณะ
เสหาของเธอบางใน
เดี๋ยวมึงก็ อย่างนี้เหรอ
เจ้าข้าเอ๋ย ไม่เข้าฮุกแล้วเจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตา
อ๋อเขาบอกว่าไอ้พวกที่เล่น MV หน้าตาหล่อทุกคนเลยใช่ไหม มึงแอคทำไมกูให้ดูนี่ อ่ะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันแต่ว่าการที่มาถึงแนะนำตัวให้รู้จักสิ่งแรกเลย พอเขาถวายบังคมเนี่ยเราก็ต้องเจริญสุขแต่ว่านายไม่ต้องทำเอามือไว้ตรงนี้ เจริญสุข จังหวะนี้ แนะนำตัวให้รู้จักเราจะแนะนำตัวเรา เราให้นามว่ากษัตริย์บาสลองมาแตะระอกเรามาแตะอกเราปั๊บเอาใหม่นะ เราในนามว่ากษัตริย์บาสลอง แล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่า โยก เนี่ยนะ เรา ในบาสลองนะ เราบาสลองผู้ยิ่งใหญ่ โอ้โหเฮ้ย
เป๊ะ
เป๊ะเลยนี่หว่า โอ้โห พอคุยปุ๊บเห็นแล้ว ถูกใจนึกรักเอามือประสานกันนะ เรารัก รักกันที่มา ปุ๊บแล้วก็โยกเก๋ๆแบบพม่า สมมุติว่าจันทิมาพูดจาไม่ถูกใจเรา เราก็ต้องโกรธพอโกรธเนี่ยเราจะชี้มือใช่ไหมแล้วก็ทืบเท้าส่วนเจ้าก็ตีหน้าขาเราให้มันพร้อมกันอ่ะจันทิมาบังอาจ โอ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้เดี๋ยวจันทิมาตกใจนะ ได้ไหมพอเหมือนไหม ไปนำตัวขึ้น
เดี๋ยว
อะไร
หิวข้าว
เฮ้ย จะมาหิวข้าวอะไรตอนนี้
ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
ไม่ได้ทำงานก่อนเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเสร็จงาน
เอามาเลยเดี๋ยวเป็นลม
เอาไง
เอาไปเอาข้าวมาให้มันกิน
เดี๋ยวไปตามจันทิมาด้วย
ไปตามมาแต่ว่าห้ามมีพิรุธอารักประโยค
เราบาสลองผู้ยิ่ง
เออ
จันทิมา หากแม้ว่าองค์บาสลองถามเจ้าว่าเจ้าเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ให้กราบทูลความจริงต่อพระองค์ท่านว่าเจ้าเป็นหญิง และเจ้าจะรอดพ้นจากความตาย เชื่อข้าอังสุมาเถอะนะ
เราจะทำอะไร
มา
มันก็เป็นเรื่องของเรา ไม่ต้องมายุ่ง
จันทิมา
แต่จันที่มาเนี่ยอยู่ทางไหนวะ ทางซ้ายหรือทางขวาวะ
ทางไหนก่อน
ทางไหนวะ
จันทิมาอยู่พระหัตถ์ด้านขวาพระเจ้าค่ะ
คนไหนว่าชื่อจันทิมาเนี่ยเงยหน้าขึ้นได้
เกล้ากระหม่อมฉันให้นามว่าจันทิมา ขอถวายบังคม พระองค์ท่านบาสลองผู้ยิ่งใหญ่ด้วยพระยาค่ะ
เจริญสุขเถอะจันทิ ว่าใช่แล้วใช่ แล้วจัน ที่มา งามสง่านวลน้อง เออ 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 เมื่อมองไกล